ไอ้เหี้ยได้ยากเกิน โอ้โห แสงมาสาม เชดเค โคตรเฟี้ยว ได้ S อีกแล้ววะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเอากูแล้วไง แสงมาสามอัน แต่มันไม่น่าจะใช่หรอกนะผม เปิดตรงกลางแล้วกัน ไม่ใช่ครับผม เอ้ยได้ A บวกแล้วได้ A บวกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ทำหรอกกูเก็บไว้ทำพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยกูเปิดไปสองวันได้มาแค่อันเดียวพ่อมึงไง เราได้ A บวกสองอัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะผม วันนี้จะมาทำอีเวนต์ใหม่นะผม เป็นอีเวนต์ return นะผม ซึ่งผมผมไม่ได้คำเดียวนะครับว่าผมตื่นเต้นมากๆนะผม เพราะว่ามันมีจี้ที่ผมอยากได้มากๆนะผม ก็คือจี้ของถุงมือไททันนะผม ผมอยากได้มากๆครับผม เพราะว่ามันจะเล่นกับมีเมียนได้นะผม ซึ่งมันใช้ X แค่สามอันเว้ย โคตรดีนะครับผม เอ่อ ถ้าใช้ S สามอันต้องการ A บวกหกอันนะผม แล้วก็ A เอ่อ เก้าอัน เออ ใช่ เก้าอันนะผม ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่หมด เอ่อ ลิ้นพันกันนี่เฮีย ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด หกพันเก้าร้อยสี่สิบแปดนะผม เดี๋ยวมาเปิดของฟรีกันก่อนดีกว่านะผม ผมไม่ได้ดองเลยนะ โอ้โห โอ้โห ยากสัสๆแน่ๆเลยนะผม โอ้โห แล้วมาดู drop rate มันหน่อยละกันนะผม drop rate A บวกมันเท่าไหร่ เฮ้ย A บวก หนึ่งจุดสอง นี่ก็ถือว่าเยอะนะ เออ เยอะใช้ได้เลย ฮะ น้ำยา เอ็ม พี Super คืออะไรวะ น้ำยา เอ็ม พี Super มันคืออะไร นี่ใช่ไหม นั่นไงกูว่าแล้ว โอกาสมันน้อยเกินไปนะผม เราไม่ต้องไปหวังหรอกว่ามันจะออกนะผม อ่า เปิดลูกบาศก์ก่อนแล้วกันนะ ลูกบาศก์ครอบครัว อ่า ได้พันห้าก็ถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่พันห้า พันห้าก็เยอะเกินนะผม ได้แค่ร้อยห้าสิบนะผม A สามเปอร์เซ็นต์ นะผม ถือว่าเยอะนะครับผม เดี๋ยวมาเปิดด้วย อ่า อ่า ลูก ลูกอมดาวก่อนแล้วกันนะผม ห้า จะได้หรือเปล่านะครับผม เฮ้ย แสงมาครับผม ไม่ใช่ โอ้โห แสงมาให้ดีใจนะผม เราดูไอเทมจำกัดบ้างนะผม โอ้ย ถ้าได้ ถ้า ถ้าเราจะได้ S นี่ต้อง เก้าสิบเก้า เลยนะผม ก็แพงอยู่นะผม อ่า เรามาเปิดของฟรีกันก่อนนะผม โอ้โห เรามาเริ่มใช้เพชรกันเลยดีกว่านะผม ครั้งแรกครับผม โอ้โห อันนี้เกลือนะผม อ่า แสงมา ไม่ใช่ โอ้โห น่าจะ น่าจะยากนะเวียนนี้ผมเดาเลย ยากมากๆแน่ๆ โอ้โห ยำ โอ้โห หวยเอ้ย อยู่ก็หมดเฉย ไม่ใช่ อยู่ก็หมด อยู่ก็เต็มนะผม จะเคลียร์ยังไงให้หมดวะ ขาย A บวกไม่ไม่เอา เออ ขาย A ดีกว่านะผม เก็บแต่ A บวกไว้ครับผม อ่า ขาย A บวก ไม่ใช่ขาย A ครับผม อ่า ว่างสามร้อยช่องแล้วนะผม เอาเกินเลยนี่หว่า เดี๋ยวมาต่องั้นผม ต้องมาแล้วเนี่ย เออ โอ้โห เย็ดขี้ <laughs> โอ้โห เอ้ย เอ มาแล้ว เอ มาแล้ว เอ มาแล้ว ถ้าผมเปิด สองพัน เพชรนะผม และไม่ได้ A บวก ผมก็จะเอาไปทำพรุ่งนี้แล้วกันนะผม ว่าวันนี้ผมน่าจะดวงไม่ดีนะผม ถ้ายังไม่ได้นะ ภายใน สองพัน เพชร โอ้ย เฮ้ย เอส มา ไอสัตว์เอ้ย โอ้ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แสงพ่อมึงอะ โอ้โห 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 มึงดูไม่มีแสงเลย พ่อมึงอะไอสัตว์ โอ้โห เอ ก็ไม่มานะผม คนน่าจะทำเยอะแหละนะครับ เว้นนี้ มันเลยยากนะผม โอ้โห เช็ดเค โอ้โห ถ้า ถ้าผมได้ถุงมือนะ ผมจะมีไฟในการเล่นมากเลย แต่ถ้าไม่ได้นะ ไอสัตว์เอ้ย มึงเจอกู โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย มึงให้กูมีไฟในการเล่นไม่ได้เหรอ โอ้โห เช็ดเค สุดยอดว่ะ แม่ง ขวยชิบหาย เออ ไม่ใช่ โอ้โห แสงมาที่เดิมซะด้วยนะผม อ้าว ได้ A ครับผม ไม่ใช่ครับผม A มาอย่างเดียวเลยวะ แต่ก็มาน้อยนะ มาแค่สองอันเอง พ่อมึงอะ โอ้โห แสงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ หนึ่งจุดสอง ไม่ใช่ครับผม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ได้ A แล้วผม โอ้ย ไม่ใช่ครับผม โอ้ ถ้า ถ้าแบบผมได้ A นี่ผมก็ไม่ค่อยดีใจขนาดนั้นนะผม เพราะผมกูก็เติมก็ได้ไอ้เหี้ย โอ้โห ได้ S ไอ้เหี้ย โอ้ย มันก็ยากโคตร <laughs> โอ้ได้ A ครับผม โอ้โห <laughs> เอ บวกนี่เงียบจริงๆนะผม โอ้โห เงียบของแท้เลย โอ้โห สุดยอด โอ้ถ้าใครหวังปืนหมัดนี่ผมไม่ให้หวังเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยได้ยากเกิน โอ้โห แสงมาสาม เชดเค โคตรเฟี้ยว อ่า ผมขอเปิดตัวที่สี่ก่อนแล้วกันนะผม ไม่ใช่ครับผม เปิดอันขวาสุดก่อนแล้วกัน โอ้โห ไม่ใช่ อันนี้ได้เป็นเอสแน่นอน ข่วยแสงมาสามไม่ได้ พ่อมึงไง โอ้โห ได้ A ครับผม อื้อหือ สงสัยอะไรมันอยากให้เราทำคลิปอีกพรุ่งนี้นะผม โอ้โห ข่วย โอเคครับผม ไม่ได้นะครับผม A บวกมันยากนะครับผม เปิดไปสองพันกว่าไอ้นี่ไม่ถึงนี่ว่าถึงยังวะ น่าจะยังไม่ถึง อ้าว แสงมาเฉย S พ่อมึงไง ข่วย เปิดไปประมาณ เอ่อ พันหกกว่าๆนะผม ก็ยังไม่ได้นะครับ อ้าว แสงมาครับผม A บวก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  เพียงพ่องตาย โอ้โห สุดยอดนะครับผม มันยากเกินนะ โอ้โห สุดยอด มาสองครั้งสุดท้าย โอ้โห ที่สุดจริงๆ อื้อหือ แสงยังไม่มา คิดดูเอาแล้วกัน อ่า แสงมาครับผม ถ้าได้กูอาจจะทำนะ ไม่ใช่ครับผม ได้เอสอีกแล้ววะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเอากูแล้วไง แสงมาสามอัน แต่มันไม่น่าจะใช่หรอกนะผม หรือเปล่านะผม เปิดอันซ้ายสุดก่อนแล้วกันนะผม โอ้ได้เอสครับผมอันนี้ เปิดตรงกลางแล้วกัน ไม่ใช่ครับผม เอ้ยได้ A บวกแล้ว ได้ A บวกแล้ว ไอ้สัสเอ้ย กูไม่ทำหรอก กูเก็บไว้ทำพรุ่งนี้ไอ้เหี้ย กูเปิดไปสองพันได้มาแค่อันเดียว พ่อมึงไง เอ้ยไม่เอาดีกว่า ประมาณเปิดเรือสามพันดีกว่า เปิดเรือสามพันเพชรนะผม โอ้โห เหี้ยกว่าจะมาไอ้สัตว์ เอาซะกูลุ้นเลย โอ้โห สุดยอดว่ะ เฮ้ย กูไม่ทำแล้วไอ้สัตว์ มันเงียบไปเลย เห็นไหม ผมได้มาอันเดียวมันเงียบไปเลย นั่นไง เห็นไหม เงียบเลย ไม่มาเลยเว้ย โคตรเหี้ยเลย อ่า อันเนี้ยมันมันมันหลอกเราแล้วนะ มันให้เราดีใจไปก่อนนั่นไง ตามนี้ครับนะ เก็บไว้ทำพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผม ได้อะไรมาเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่อู้กูได้ เอ มาหก <laughs> กูเพิ่งรู้นะครับผม วันอ่า เราใช้ไปประมาณกี่เพชรวะ เอ่อสองพันห้าสิบป่ะ เดานะ อันนี้เดา ได้เอ่อ A บวกอ่ะ มาแค่เดียวเองนะผม ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะผม แบบเหี้ยเลยแหละนะผม มันก็ยากเกินนะวัยรุ่น เดี๋ยวเราทำการมาต่ออีก สี่พัน เพชรในพรุ่งนี้นะผม เพราะว่าวันนี้วันนี้เราดวงไม่ดีเลยนะผม โอเคครับผม เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ เอ้ย สวัสดีทำไมวะ ไอ้สัตว์ <laughs> สวัสดีทำไมนะครับผม ซึ่งวันนี้ไม่ใช่วันที่สองนะผมในการที่เราจะมาที่เราคุยกันในวันแรกนะผมว่าเราจะทำการมาเปิดต่อนะผมกับที่เหลือในวันพรุ่งนี้นะผม แต่วันนี้ใช่ไม่ใช่วันพรุ่งนี้นะ ซึ่งผมแบบหัวร้อนมากนะผม คือผมเห็นในตามกลุ่มต่างๆอ่ะเขาแบบโพสโอ้โหหมดสี่พันหมดห้าพันหมดสามพันไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูอิจฉาว่ะ แบบผมอยากสึกอยากเปิดนะผม ถ้าสามพันไม่ออกนะ ถ้าถ้าถึงตอนถึงสามพันไปนะแล้วมันไม่ออก ผมก็จะทำการอ่าพรุ่งนี้เลยนะผม วันนี้ก็จะไม่ทำนะผม แต่ถ้ามันออกก่อนมาจะทำก็ได้นะผม เรามาต่อกันเลยนะครับผม โอ้โห เปิดมาก็ได้เอสนะครับน้องๆ อุ้ย มีแสงสอง มีสองแสง โอ้ยไอ้สัตว์ เปิดงานก่อนละกัน เราได้เอสครับผม อันนี้ไม่ต้องไปลุ้นหรอก ไม่ใช่ครับผม นิดเดียวนิดเดียวนะผม จะมาแหละ <laughs> โอ้โห ไม่มีแสงสักแอะ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ได้ A ครับผม A แล้วกันแค่สองอันนะผม โอ้โห อันได้ A อีกแล้วครับผม แม่งเอ้ย A บวกกูได้แค่อันเดียว เอ้ย มาสองอันเลยวะ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข่วยยัดแม่แสงมาก็บ่อยไม่ให้กูเลย โอ้โห A ต้องการ เอ้ย A จะครบแล้วนะ ตอนนี้อีกแค่อันเดียวนะผม โอ้โห แต่ A บวกอ่ะ เออ อีก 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 อีกเจ็ดอันเลยทีเดียว เอ้ย อีกห้าอันครับผม โอ้ แสงมาสองว่ะ เปิดขวาก่อนแล้วกันนะผม โอ้ ไม่ใช่ครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเป็น S นะผม ให้กูรีบพูดจังวะ <laughs> โอ้โห ก็หัวร้อนว่ะ ได้ S อีกแล้ว โอ้ เอามาทำคุยเลย ไอ้เหี้ย ข่วยชิบหายนะครับ ผมขอเดือดหน่อยละกันนะผมว่ามันก็ยากเกินไปของกูอ่ะไอ้เหี้ย ของเขาแม่งสี่พันปิดสามพันปิดไอ้สัตว์ พ่อมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย เขามาประกาศขายของไอ้สัตว์ โอ้โห จะเข้าคลิปไม่เอ่ย เอ้ยแต่เบานะน่าจะเข้าปะไม่น่าจะไม่เข้าปะ น่าจะไม่เข้านะผม โอ้โห โอ้ยเนาะเอ้ยบางคนก็ปิดผมเห็นบางคนก็ปิดเป็นหมื่นเหมือนกันนะ หวังว่าผมไม่ปิดเป็นหมื่นแล้วกันนะผม ปิดเป็นหมื่นพ่อไงสัตว์เยอะเกินอีอ่ะปิดการ์ดหนึ่งเลยทีเดียวนะผม เอาหมดแล้วเหรอ เปิดเพิ่นไปหน่อยครับผมไม่ได้ดูนะ อ่าแสงมาสองครับผม ได้เอครบแล้วเอสัตว์ ไม่ใช่ไม่เอ้ยได้เอบวกได้เอบวกได้เอบวกโอ้ยอีกสามอันอีกสามอันเอ้ยไม่ใช่อีกสี่อันเอ้ยไม่ใช่อีกสี่อัน ได้เอสว่ะ โอ้ ไม่ใช่ครับผม เราได้ทำต่อนะผม เอสมาโคตรบ่อย นะครับ โอ้โห อีเหี้ยเอ้ยอีกแค่ห้าไออีกแค่สี่อันนะผม โอ้ยแสงมาสอง มารัวๆไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> กูกลุ้มใจแท้วะ ไม่ใช่ เฮ้ยมันก็เกินไปนะแบบมันมาบ่อยนะแสงอะแต่มันไม่ใช่อ่ะเออ โอกาส หนึ่งจุดสอง เออมันก็น้อยจริงๆแหละ หนึ่งจุดสอง นะ แต่ในเกมนี้มันไม่ใช่นะ หนึ่งจุดสอง มันคือเยอะมากๆนะผม อืมเย็ดแม่เอ้ย โวยแม่งล็อก A บวกกูไอ้สัส โอ้โหแสงมาทั้งสองอันมันล็อกครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอสัตว์เอ้ยพ่อมึงตาย แสงต้องมาห้าอันเลยใช่ไหมไอสัตว์ถึงจะให้กูไอสัตว์ A บวกอ่ะไอ้เหี้ย อือหือ พ่องตายเกลือเหลือเกินนะครับ โอ้โห แต่มันมีการรวมจี้เออเออน่าจะดีนะผม เพราะว่าแต่ก่อนมีการรวมจี้นะผมผมก็ค่อนข้างชอบนะผม ในการมีการ รวมจี้นะครับผมมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมเอก็มาไม่หยุดเลยนะไอสัตว์เอ้ย โอ้ยเอบวกเอจะเอไอสัตว์ โอ้มันก็เกินเงียดเค คุย พ่อมึงตายไม่ให้กูเลย เปิดจนคะแนนเต็ม แม่งก็ไม่ให้ โวยไอ้แสงมา yes yes ไม่ใช่ S เว้ย A บวก โอ้ยเหี้ยโอ้มันยากเกิน โคตรเหี้ยเลย หืมรถเกลือความหน้าบ้าน โอ้โห สุดยอด แม่งไม่ได้เลย เหี้ย โอ้โห สุดยอด สัตว์เอ้ย เอสก็มาบ่อยเกินไอสัตว์ มาไม่พักเลยไอ้เหี้ย เอบวกพักได้เยอะเกินไอสัตว์เว้นช่วงเหลือเกิน หืมเน็ตเคกูเปิดมันจบจบไปเลยกว่าไอสัตว์ ไม่ใช่ด้วยนะไอสัตว์ โอ้ยได้ A บวกไม่ใช่ได้ A นี่หว่า โอ้ยสัตว์เอ้ย ข่วยเอ้ย A ก็มาหยุดบ้างไอสัตว์ เราได้ A บวกสองอัน ต้องการแค่สองชิ้นโอ้โห โอ้โหปิดแน่นอนครับ ผมมั่นใจมากในการสามพันเพชรต้องได้สองชิ้นนะครับทำไม่ได้ก็บวชให้มันแล้วไอสัตว์แม่งเอ้ยยากเหลือเกิน แม่งไม่ได้กูบวชให้มึงเลยไอสัตว์ยากเหลือเกิน ไอ้เหี้ย ขายเองครับผม โอ้เน็ตกูเย็ดขี้ นึกว่าใช้เน็ตวัดไอสัตว์ นึกว่าเน็ตหลุดตกใจนะผม เห็นมันนานนาน ตอนนี้ใช้ไปประมาณสองพันนะไอ้สี่พันนะผม ตอนนี้ ได้มา A บวกเพิ่มมาแค่สามอันนะผม ต้องการแค่สองชิ้นเท่านั้นนะ จะได้หรือเปล่า ลุบแม่งเอ้ย กูกลุ่มใจเถอะวะ <laughs> ไม่ใช่ครับผม อ๋อมึงไงยากเกิน <laughs> โอ้ย มันเว้นช่วงแล้วปะ ไม่ใช่ครับผม โอ้โห เน็ตเค รถเกลือคอมหน้าบ้าน โอ้โห มันก็เว้นช่วงเกินนะ A บวกอ่ะ โอ้โหแบบมันมาก็มาปุ๊บหายยาว สอบประมาณสองพันเพชรอ่ะเออแล้วก็โผล่มาเย็ดเค โอ้โห ไอ้เหี้ย A บวกนี่มันไม่เว้นเลยนะ มาคือมารัวๆเลยอ่ะเออ ก็ไม่ให้กูเลยนะพ่อคุณ โอ้โหสุดยอดนะครับ very good นะครับ จี เอ็ม ไอสัตว์กูชิวนิ้วให้เลยไอสัตว์นิ้วกลางนะวงเล็บ คือแบบ มันก็เกินไป โอ้โหเอ้ย สี่ครั้งสุดท้ายครับ เฮ้ยโอ้โหได้ S S แม่งโคตรเยอะอะตอนเนี้ย S นี่มาบ่อยเกินไปแล้วนะ แล้วก็ไม่อยากได้ด้วย เฮ้ยได้ A บวกแล้วอีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียว กูจะปิดถุงมือสุดเท่นะครับผม โอ้โห พ่อมึงอะไม่ได้ส้นตีนอะไรเลย เห็นไหมมันเป็นช่วงแหละนะผม โอ้ ไม่ใช่ เก็บเพชรให้พี่หน่อยน้อง ไม่ใช่โอ้ ไอ้เหี้ยกูต้องการแค่อันเดียวมันยากนะเลยเหรอวะ ไม่ใช่โอ้แสงมารวยนะแต่ไม่ใช่ทั้งนั้นเลย โอ้ ยากว่ะ ให้กูเก็บเพชรไว้น้อยทำเวทหน้าหน่อย โอ้โห ไม่ใช่แม่งเอาถุงมือมาแล้วมันตกเบต้า ปั๊บอันนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> ไม่ใช่ครับผม เกลือว่ะ ไม่ใช่ไอสัตว์เอ้ยแม่งมาสองอันนะผมแต่มันไม่ใช่นะผม ไม่ใช่ไอ้เหี้ย โอ้โห พ้อง <laughs> เฮ้ยเกลือเกิน หนึ่งพันแล้วนะ โอ้โหเย็ดเข้ ไม่ใช่ไอ้สัตว์ โอ้โห จุกว่ะ ไม่ใช่เย็ดไม่ใช่เอสเว้ยไม่ใช่เอส โป้ง เอ้ยปิดแล้วครับผม โอ้โห ก็หมดไปประมาณ ไอ้เหี้ยเอ้ย ห้าพันกว่าๆนะผมว่าน่าจะห้าพันกว่าๆไม่ถึง หกพันนะ โอ้โห ผมหมดไปประมาณห้าพันนะผมได้ A บวกมาหกอันนะผม แล้วได้ A อ่ะมายี่สิบเอ็ดอันเลยนะผม คือผมต้องการ A บวกแค่หกอันนะผมเพื่อปิดถุงมือนะผม เชี่ยเกือบกดแรกรถบัสแน่สัส ถ้าแรกมานี่ผมร้องไห้นะ ถุงมือของไททันถุงมือของธานอสนั่นเอง โอ้โห ภูมิใจ อู้สุดยอดมีเมียนผมเติบโตอีกหนึ่งระดับนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะผม โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ